จุงกาสวัสดีครับพี่น้องครับผมตอนนี้ก็ อยู่กับ channel เสี่ยเอ็ม Jo2 official ครับพี่น้อง ครับก็ถึงสนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้อง กำลังสิย่างไป ชั้นสอง ชั้นสองประตู6ครับ ก็ตอนนี้พ่อกานต์ชัยครับก็รออยู่พุ่นแล้ว วันนี้ผมก็มาครับเสี่ยอาร์มเสี่ยนนท์ซอบีครับผมเนี่ยครับ กับซอบี ถึงแล้วสุวรรณภูมิครับตอนนี้อัปเดตล่าสุดก็อีกประมาณชั่วโมงน้อยๆครับ บอสโจ ที่ลากันจะมาฮอด <laughs> เออต้องไปถามมาจากบอสโจวะ ครับตอนนี้ก็ เสี่ยนนท์ก็กำลังสิมาตามหาบอสโจครับ โยโย่ <laughs> รู้จักบอสโจ เออ โย่ รู้จักบอสโจ <laughs> เออ เออ นี่เดี๋ยวไปถามบักหลาหน่อยๆนะ
โอ้ย ไอ้เขาสตรีทเนี่ยไหม
เออ นี่นะ เออ เนี่ยแก เอ้าได้ล่ะ อ๋อชั้นสองเออ ชั้นสองเขาต้องลงไปครับชั้นหนึ่งครับพี่น้องครับ วันนี้ครับอัปเดตสดๆทุกเหตุการณ์
กล้องมาใหม่
เชี่ยลืมมากล้องมาว่ะ <laughs> อุ้ยพี่น้อง เอากล่องมาอย่างดีลืมเอากล่องลงรถ <laughs> ลืมเอากล่องลงรถ
ยาวไกลไม่ต้องไปเอาเลย
ไม่เป็นไร สะออนหลาย เดี๋ยวนนท์ถามเพิ่นนะครับว่าหูจักบอสโจบอข้างหน้านะ <laughs> เออ
เห็น บอสโจกับอุ๋งอิ๋งไหมครับ
โอเควันนี้ไปหาพ่อกานต์ชัยกันก่อนครับ ไปร่วมโตกันก่อนครับพี่น้องครับ นี่เราไอ้ ฮัลโหลอันไอ้รู้จักบอสโจบ่ รู้จักบอสโจไหมครับ อ๋อ โอเค ไปไปไป ไปครับพี่น้องครับ ไปตามหาบอสโจกับอุ๋งอิ๋งกันต่อครับ พอกันใช่ทางไหนเนาะนี่นะ
เดี๋ยว
เออลองไปถามเพิ่นดู เอ้ยถาม
เห็นบอสโจกับอุ๋งอิงไหมครับ เห็นบอสโจกับอุ๋งอิงไหม
ไม่เห็นเนาะ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ โอ้ เอ้า
โอ้สวัสดีครับ
เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อไอ
บอสโจกำลังมา
อ๋อห้วยไอ หัวจักบอสโจป่ะครับ
บอสโจ
เห็นบอสโจป่ะ
อุ้งอิงอุ้งอิง กำลัง
องค์หญิงเพชรบ้านแพง
อุ้งอิง
อ๋อโอเค
ครับ
สวัสดีครับ
FC
สวัสดีครับ
ครับมารับบอสกับ
เออ
ของกำลังลงประมาณ
อุ๋งอิง 4 โมงครึ่งไหมครับ
เออ
ต้อง
อ๋อ
อ๋อ
อยู่ไซกัน
ครับ
เอามาเดี๋ยวกัน
อืม เดี๋ยวนะ
อ้าวพี่ไก่สวัสดีครับ FC ครับ
เรายังของใจ
ใช่ไฟนี้ไหมครับ
เรายังของใจบอสโจ
ใช่ไฟนี้ปะ
แม่นไฟนี่ป่ะ
643เลย
ไหนดูสิ
ตอนนี้กำลังเข้าไอ้ดานังเข้าเวียดนาม
ดานังเวียดนามแล้วพี่น้อง
ใช่ไหม AC63 ครับ ใช่ตรงนี้อยู่ตัวเดียว
643ใช่ไหม 643 โอเคถูกต้อง
อ๋อเนี่ย อ๋อเกตไอ้ลำเดียวกันเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เราจะออกฝั่งนู้น
ไปท่านเขาไปนั่งร้อยอยู่พุ่น
เดี๋ยว 4 โมงครึ่งเดี๋ยวผมก็มาเดี๋ยวขึ้นมา
โอเค
เรียกพี่สองไงเรียกแฟนพี่สองไง
นี่เลย
เดี๋ยว
สอง
โอ้ย
เจ้ากินกาแฟยัง
กินละ165 บาทแพง
มองใด
<laughs>
แพงครับตรงนี้แพง
SNP ทั้งเทิงแต่ว่าอร่อยมาก
ครับ
ไปท่านแล้วเขาไปหายางช้อปปิ้ง
ไปทั้งเทิงก่อน ไปเรียกแฟนพี่สองหน่อย เนี่ยเสื้อขาวๆนู่น
เดี๋ยว 4 โมงครึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นมา
ซ้ายมือข้างเสา
ซ้ายมือข้างเสา
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็สิพ่อได้หัวครับพี่น้อง ก็พากันตามหาบอสโจเนาะ <laughs> กับพี่ลา โอ้ยได้ ตอนนี้ก็ฮอดดานังนะครับพี่น้องครับไป ก็เกือบฮอดประเทศไทยแล้วเนาะตามกำหนดการก็ ฮอดประมาณ4 โมงครึ่งครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ บ่าย 3ครับบ่าย 3 โมงเนาะ แป๊บเดียวอีก1 ชั่วโมงครับอีก1 ชั่วโมงน้อยๆ ก็สิฮอดกันแล้ว ก็สิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับเรื่อยๆครับ ตลอดทั้งวันวันนี้ ก็ รับบอสโจกับพี่หลาแล้วเรียบร้อยก็ สิไปกินซ่ารังสิตต่อครับพี่น้องงานนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมที่กินซ่ารังสิตนะครับ ผู้ใดที่อยู่ไกลกับมามวนน้ำกัน คันผู้ใดที่อยู่ไกลมากบ่ได้ก็ซื้อบัตรออนไลน์เขานะครับคุณ
เสี่ยเอ็ม
สวัสดีครับ จุงกะ สวัสดีครับ่แน่
เนี ยจวดจวด
จวด เอ้ย เอ
ได้แล้วใช่ปะ
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปสั้นๆบ่ยาวปานใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับพี่น้องก็ให้พี่น้อง ที่รับชมอยู่ทางบ้านก็มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ